กี้นุ่นเขาถามเข้ามาอย่างนี้ค่ะอาจารย์หน้าบ้านเขาหันไปทางทิศใต้นะคะ
ทิศใต้หลังเหนือครับ
ใช่ค่ะห้องนอนใหญ่คือเอาเป็นว่าห้องนอนของเขาทั้งบ้านเลยค่ะ
ครับ ครับครับ
หันไปทางรั้วของบ้าน
ครับ
เวลานอน
ครับ
ปลายเท้าของทุกคนจะหันออกไปทางหน้าบ้านก็คือทางทิศใต้ที่ประตูรั้ว
ครับ ครับครับ ครับ
แก้ยังไงดีคะ
สำหรับอาจารย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะนอน
อืม
นะครับประการแรกสุดต้องดูดวงชะตาคุณก่อน
ค่ะ
ว่าถูกอาทิตย์อะไร
ค่ะ
อย่างคุณนอนหัวทิศเหนือเนี่ย
อา
นะฮะถ้าไปทางทิศใต้เนี่ยตรงหน้าบ้านคุณมีผ้าม่านปิดอยู่แล้วไม่ปัญหา
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
สำหรับ สถาบันของอาจารย์หรือกับคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
บางสถาบันเอาขวางอย่างเดียวเราไม่ว่ากัน
ค่ะ
ใครดีใครเสียเราไม่ว่ากันแต่ของอาจารย์ต้องดูดวงชะตาของคนที่นอน
ค่ะ อา
อย่างถ้าเขาเกิดปีม้า
เขาอันนี้เขาเกิดปีขาลกับปีกุล
ปีขันปีกุลทิศเหนือดีอยู่แล้ว
อ๋อสบายใจได้
ครับ
ค่ะ
หลังบ้านทิศเหนือนะครับหน้าเท้าไปทางทิศใต้ได้หมด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ บางอาจารย์จะนอนขวางบ้านเบื้องแรกอาจารย์ให้นอนขวางบ้านก่อน
ค่ะ
แต่การนอนขวางบ้านเนี่ยนะครับคุณต้องดูทิศทางนั้นก่อน
ค่ะ
เชียร์ภูมิตรงนั้นมีอะไรเสียไหมต้องดูตรงนี้ก่อน
อืม อืม
พร้อมกันทิศอะไรตรงนั้น
ค่ะ
ทิศมีโชคหรืออัปมงคล
ค่ะ
ของแต่ละยุคแต่ละสมัย
อา
นะฮะรวมทั้งดวงชะตาของคุณด้วยถูกทิศนี้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ถูกไม่ให้นอนแต่ถ้าถูกนอนไปเลยครับประการแรก
อ๋อ อา ค่ะ
ดีที่สุดคือขวางบ้านแต่ต้องดูทิศทางดูทั้งดวงชะตาคุณด้วยว่าถูกทิศนี้หรือเปล่าไม่จู่ๆของตำราจารย์นะไม่ว่าคนอื่นนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ขวางได้ตลอดแต่ต้องดูดวงชะตาเขาด้วยดูทิศทางต้องดูทิศทางชัยภูมิข้างบนมีอะไรไหมต้องดูด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ให้นอนตลอดไม่ได้ของอาจารย์นะ
อาเออ <chuckles> ค่ะ
เราไม่ว่าคนอื่นนะคนอื่นนอนไปเราไม่ก้าวก่ายกันนะครับ
ค่ะอ๋อคือหลักการจริงๆก็คือ
ครับ
ประตูรั้วทางไหนให้เราขวางเอาไว้อย่างงี้เหรอคะ
ขวางบ้านคือ ประตูอยู่นี่เราขวางคือนอนขวางบ้านอ่ะนอนอย่างเงี้ยขวางบ้าน
อะฮะ นอนอ๋อไม่ใช่แบบนอนไปทางทางออกทางเข้าอย่างงี้ให้นอนขวาง
ครับนอนขวางฮะ เหมือนประตูห้องน้ำขวางบ้านไว้
อา อ๋อค่ะ
แบบเดียวกันนอนขวางไว้
อะฮะ
นะครับ
ค่ะ
เขาเรียกขวางบ้านอย่างเหนือใต้เนี่ยนะฮะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
นะฮะฝั่งนี้ทิศตะวันตกฝั่งนี้ก็ทิศตะวันออก
ค่ะ
นอนขวางไปอย่างเงี้ยออกกันตก
อ๋อค่ะ
เอาหัวไปทางสองทิศนี้นะฮะแต่ทิศตะวันตกอาจจะไม่ให้นอนนะ
อานะคะ ค่ะอา
อาจารย์ท่านอื่นให้นอนนอนไปถามอาจารย์ไม่ให้
อา <laughs> นะคะแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะดูให้ละเอียดไปกว่านั้นก็ไปตรวจดวงชะตาว่าตัวเอง
<laughs> นะครับ ครับ ต้องเจาะลึกเข้าไปอีกนะฮะ
อาค่ะ
ต้องเจาะลึกว่าทิศนั้นดีไหมอัปมงคลไหม
อืม ค่ะ
แล้วชัยภูมิตรงนั้นดีหรือเปล่าแล้วดวงชะตาคุณถูกกับทิศนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกอย่างโอเคหมดนอนได้เลย
อานะคะอาจะได้เป็นหลักไว้สำหรับหลายๆคนที่อยากจะดูเรื่อง
นะครับ อย่าลืมนะคุณแพน
ค่ะ
ในทิศทางบ้านเราเนี่ยนะฮะวงกลมหนึ่งเนี่ยมีทั้ง360องศา
ค่ะ
แต่ละองศาความหมายไม่เท่ากัน
อืม
มีทั้งดีแล้วก็เสีย
ค่ะ
เกิดทิศนั้นเป็นที่อัปมงคลแล้วคุณไปนอนแล้วมันก็เสียหาย
อา
ละเอียดเยอะฮะไม่ใช่ละเอียดอ่อนเยอะทางทิศทางต่างๆเยอะนะฮะพวกนี้ต้องดูให้ละเอียด
ค่ะ อืม